วันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง เข้าร่วมประชุมหารือข้อราชการณห้องประชุมกองสวัสดิการสังคม อบต.คลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการประชุมดังกล่าวได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์ ดร.วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ประธานชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานการประชุม โดยมีการชี้แจงมติกกลางและมติกอบต.จังหวัดปทุมธานี รวมถึงได้รับฟังการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง อบต.โดยดร.สุชัญญาวิมุกตายนอดีตผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดปทุมธานี นายวิเชียรพิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง พร้อมด้วยนายอนุสรณ์บุญคำผู้อำนวยการกองช่าง และว่าที่ร้อยตรีชลัดศรีจันแก้วนายช่างโยธาชำนาญงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบแนวท่อระบายน้ำ บริเวณซอยธรณีสงฆ์หมู่ที่ 5 พร้อมสั่งการให้รื้อและแก้ไขเนื่องจากไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการติดตาม และกำกับโครงการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน